สวัสดีครับ เค พี Pro Superbike นะครับ วันนี้พามานำเสนอรถที่รับเข้ามาใหม่อย่างมีสไตล์อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้สาย custom ไม่ควรพลาดเลยครับ แต่งมาอย่างลงตัวจริงๆครับ เป็นแนวของเขาเลยนะครับ คันนี้เป็น Bonneville ทำมาจาก Bonneville T ร้อย Black นะครับ custom ครับ คันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า ที่สำคัญ ไมล์น้อยมากครับ คันนี้ขี่มาเพียง เจ็ดพัน โลครับ เหมือนกับเจ้าของเก่าเขารักรถแต่งเพื่อมีความสุขแล้วก็จอดจอดไว้ดูเล่นที่บ้านนะครับ คันนี้ custom ใหม่เป็นสีเหลืองนะครับ British Racing Yellow ครับ รหัสของมัน สภาพสวยมาก พร้อมใส่ของแต่งอย่างดีมาแล้วทั้งคันครับ คันนี้พร้อมขี่หล่อๆเลยครับผม กุญแจสองดอก Bookservice ได้มาครบด้วยนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันรถกันก่อนเลยครับ คันนี้แต่งได้อย่างแบบ มีสไตล์จริงๆ จอดตรงไหนก็หล่อคนมุงดูแน่นอนครับ ล้อหน้าโตได้ใจจริงๆ นี่ครับด้านหน้าครับหล่อๆเลยครับ เรามาชมด้านข้างกันบ้าง สีเนียนกิฟเลยนะครับ เจ้าของต้องจอดที่ดีแน่นอนครับ สีเงาเงาวิงวิง ส่วนที่เป็นโครเมียมก็ยังคงเงาอยู่ครับ แฮนด์บาร์แต่งมาอย่างเท่นะครับ คันนี้ ดอกยางเหลือเต็มแน่นอนครับ ดูครับ ความสะอาดทุกซอกทุกมุมครับ แฮนด์สไตล์วินเทจนะครับ กระจกมองข้างสไตล์คลาสสิกนะครับ นี่ครับ แต่งมาชี้อยู่ด้านขวาอันเดียวเลยนะครับ แต่งแบบแนววินเทจนะครับ โซ่ดูแลอย่างดีครับ เจ้าของก็รักรถครับ โซ่สเตอร์อยู่ในสภาพที่ดีมาก ท่อ custom เสียงนุ่มๆ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังครับ มาชมของแต่งรอบคันกันก่อน นี่ครับ อย่างที่บอกกระจกมองข้างครับ กันแข็งล่างใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ต้องตัวใต้ ไม่ต้องกลัวใต้ท้องรถกระแทกนะครับ คันนี้ยังแต่งพักเท้าหลังแต่งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอย่างดี คนซ้อนซ้อนสบายครับเบาะนั่งสบายครับ ยังแต่งท้ายมาด้วยนะครับ ชุดไฟท้ายจ็อบนะครับ โอเค ทีนี้ผมมาสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันดูมั่งครับ ก่อนฟังเสียงเครื่องเรามาดูเลขไมล์กัน ใช่ เจ็ดพัน โลอย่างที่ผมบอกไหมคันนี้วิ่งไป เจ็ดพันสองร้อยหกสิบสี่ โลครับ แล้วเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ เสียงท่อเพราะๆเลยนะครับ เพื่อนๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับคันนี้จะตั้งราคาเท่าไหร่ แต่งมาหล่อๆแบบนี้ไม่ต้องเสียตังค์แตกสักบาทเลยนะครับ คันนี้ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ และเช่นเคยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่เครดิตดีฐานเงินเดือนสูงสามารถดาวน์เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทก็เอาไปซิ่งกับเพื่อนได้เลยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างช่องทาง ไลน์ แอด Facebook ครับ และฝากติดตามเพจของทางร้านด้วยนะครับกับ เค พี Pro Superbike ครับจะคอยนำเสนอรถที่รับเข้ามาใหม่อยู่เรื่อยๆครับผมครับ